นี่ท่านผู้ชมฮะมาเลยครับบ้านกัปตันเรือนะครับของรองนุ้ยนะฮะ ท่านรองนุ้ย
ของลองนุ้ย
มาขึ้นมา เอาละครับเนี่ยปีใหม่นี้เขาดาวที่บ้านกัปตันเรือ ระวังระวังระวังเนี่ยปีนั่นดิ ร่วงนะระวังร่วงนะ มา โอ้ โอ้ โอ้โหเอาระวังระวังร่วง ไปชมกันต่อ ไปต่อแล้ว นี่ไงท่านกัปตัน รองนุ้ยรองนุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมติดตามใน Facebook
อ๋อสวัสดีครับ
แกจะเป็นฝ่ายกฎหมายของ
ตร
ตรเรา เกี่ยวกับคดีปกครองอ่ะต้องให้
สวัสดีครับ
คำแนะนำก็ได้
ครับ
ถ้าเจอพวกคนด่านอะเราต้องโทรขอคำแนะนำจากแก
ครับสวัสดีครับ
ครับผม